สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนของป้าอ้อย วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆมา จะพามาดูก้อนนะต้นแรกอันนี้คือปี้กินนารีของป้าอ้อย ซาลาลูปเมื่อกี้มันสวยดีป้าอ้อยเดินเตะล้นเลยเพื่อนๆ อันนี้นะจะเป็นจอมเข้านั่นแหละจ้ะ เพราะว่าไอ้ที่ป้าอ้อยป้าจอมได้ค่ายให้คุณนาไปแล้วเนาะคุณนาที่อยู่ฉะเชิงเทราเนี่ยอันนี้คือปี้กินนารีเนาะปี้กินนารีนี่แหละที่เลี้ยงมาป้าอ้อยเลี้ยงมาแต่ดั้งแต่เดิม แล้วก็ข้องพีที่เขาให้มาป้าอ้อยก็ยังอยู่ในไอ้นั้นนี่คือปี้กินนารีนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหม แงดเลยป้าอ้อยชนล้นหมดเลยตอนนี้ป้าอ้อยจะเอามาให้เปรียบเทียบกับตัวนี้ เนี่ยที่ป้าอ้อยได้มาเขาบอกว่าเป็นปี้กินนารีเหมือนกันที่ป้าอ้อยค่ายไปแล้วแต่ป้าอ้อยก็อืม มันใช้ป้าว่าเนี่ย เนี่ยได้มาในนามปี้กินนารีนะจ๊ะเนี่ยเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะมาค่ายวันนั้นก็มาค่ายทิ้งแล้วแต่ไม่มีใครเอฟ เนี่ย ป้าอ้อยก็ไม่รู้ฮิมัน มันพิษมันพิษแป้กันเนาะแล้วมันจะแก้จะอ้อยไหมอันนี้ก็ต้นแก้ เนี่ยทรงมันก็ไม่เหมือนกันโอ้ยโอ้ยมันมันนั้นเพื่อนๆป้าอ้อยเตะมันมันคว้ำเออเยียบเต็มเต็มเลยแหละจ้ะเนี่ย นี่มันต้องทรงอย่างเงี้ยเนาะแล้วแต่อันนี้มันเป็น ตรงหัวมันเป็นรูปหัวใจป้าอ้อยก็ไม่รู้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่ก็ได้มาในนามปี้กินนารีนี่แหละเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะเอามามาแบ่งปันเพื่อนๆเอามาบอกก้อนเพื่อนเพื่อเดี๋ยวเพื่อนๆใครทุกตาต้องใจเอฟไปแล้วโหป้าอ้อยทำไมมัน <laughs> เลยบอกให้ฟังเพื่อนๆนี่เนาะปี้กินนารีแต่อีต้นนี้นะจะเป็นไม้จอมของป้าอ้อยเนี่ยป้าอ้อยทำมันล้นคว้ำไปกระทั่งก็เลยทับคอมันเลยนี้เดี๋ยว จับตังมายังเก้ามันเป็นไม้จอมจ้ะ ไม้จอม แล้วตอนนี้ป้าอ้อยก็เดินไปนั่นแหละก็ตอนแรกก็ว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องการมักดิน ป้าอ้อยก็เดินไปดูใบก้ามปูที่ที่ป้าอ้อยมากไหวนู่นนะที่ลุงห้ามมาให้เออมันก็ดีแล้วตอนนี้โคตรร้อนจัด ไม่ไหวมันจะเห็นดาว <laughs> เลยเดินกลับ เลยเดี๋ยวมาห้านี้แหละค่ายบอนซี่แล้วก็ได้ห้าไหลแถวให้เพื่อนๆดูแล้วตอนนี้ก็จะไปเจอ เอ๊ะมันต้นอะไรวะ <laughs> โอ้ปะทึ่งบางโอ้เพื่อนๆ ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ที่ป้าอ้อยเอามาค่ายเมื่อสามสี่เดือนที่แล้วเมื่อปีกายเพื่อนๆจำได้ปะที่ค่ายที่ว่าใบยังไม่กล้าซี่เลยอะตอนนี้ป้าอ้อยก็ค่ายป้าอ้อยก็ไปหลับเข้ามาตอนนั้นที่แบบว่าเพิ่งนี่แหละก็เริ่มค่ายใหม่ๆก็ยังไม่รู้จะอะไรแล้วมันหมดต้นไม้ในสวนก็ไม่ห้าหลับมาที่ต้นเล็กๆอะ รับมาเนี่ยทศกัณฐ์รับมาต้นละแปดสิบบาทแล้วเมื่อจะมาค่าย ร้อยเจ็ดสิบไม่ใช่สิ ทศกัณฐ์รับมาแปดสิบเมื่อจะมาค่ายร้อยร้อยเท่าไรนี่แหละจำไม่ได้นั่นแหละเพื่อนๆเนาะ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบสักอย่างนี้แหละเออแต่นี้ก็ มันค่ายไปได้สี่ห้าต้นแล้วมันก็เลือกซ้ำต้นป้าอ้อยก็เลยให้ลุงเอาไปปลูกไว้ ป้าอ้อยก็ไม่รู้หรอกลุงเขาปลูกไว้ยังไงแต่เดินไปนี่เพื่อนๆขนาดนี้นี่ นี่มันยังไม่ตายแล้วมันกัดซี่มายังสวยแล้วใบยาวเรียวเฟี้ยวเลย ยังกับไอ้นี้เลยพี่เพกเพื่อนๆแล้วก็นี่ต้นหนึ่งลูกไม้ใครที่ได้ซ่อนหลักไปอะป้าอ้อยไม่มีตัวอย่างแต่เนี่ยถ้าเกิดมันกัดซี่แล้วมันจะเป็นแบบนี้จะซี่ชมพูเนี่ยเนี่ยลูกของซ่อนหลักป้าอ้อยไปเจอมาพอดีเลยเนี่ยมันเพิ่งงอกขึ้นมาเนี่ยมันมีหัวยังใหญ่เลยนะไม้มันยุบไปตอนนี้ลุงเขาก็เอามาใส่ใส่กระถางไว้เพื่อนๆแล้วมันก็งอกมาตอนแรกใบมันข้าว ใบมันก็ข้าวเหมือนที่เพื่อนๆเอฟป้าอ้อยไปเลยจ้ะซ่อนหลักแต่ซ่อนหลักการจะดำนะแต่อันเนี้ยมันเป็นลูกของเขาแต่นี้พอดีเอาตัวย่างให้ดูว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะกัดซี่เป็นซี่ชมพูแบบนี้แล้วจ้ะ นี่เขากัดแล้วตอนแรกป้าอ้อยนึกว่ามันไม่กัด ก็เลี้ยงมาเป็นปี ซื้อน้องแบงค์มานะน้องแบงค์เขาก็บอกอยู่ว่าลูกซ่อนหลักแต่ก็ไม่รู้จักเราซ่อนหลักคืออะไรก็เลยเฉยๆแต่ป้าอ้อยชอบว่าใบมันเหมือนกวนอิมก็เลยเอามา ลูกไม้อันนี้คือลูกไม้เลยเอามาให้ดูเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยขึ้นใช่ไหมตะมุตะมิ บอกแล้วบอนซี่นะไม่ไม่ตายเลยนะจ๊ะเนี่ยทึ่งอยู่ไว้เนี่ยลุงเข้าแช่น้ำทิ้งไว้เลยพอแห้งเขาก็ไปเติมทีเพื่อนๆมันก็เลยเขะๆเก่นๆ อยู่ใต้ต้นในนู้นแล้วแต่จริงๆแล้วอายุบอนนี้นานแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็ไม่ตามก็ครึ่งปีค้อนปีนะเนี่ยแต่ไม่ได้หรือดูหัวเดี๋ยวป้าอ้อยจะเอามาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินไหมจ๊ะเนี่ยเข้ากับยุ่งเข้าได้แต่ต้นเขาก็จะเป็น เนี่ยแขะๆแกนๆอย่างเงี้ยบอนซี่ที่แบบมันคาดซ่านนะห้านเนาะ ถ้าว่าความแข็งแรงยังงามยังสวยแล้วก็กัดซี่สวยด้วยเห็นปะเพื่อนๆ เตี้ยอยู่เท่านี้แหละอืม พอมันอยู่ใต้ลมเนี่ยระบายก็เคี้ยวปี้เลยนะโอ้โหกัดซี่อย่างสวยบอกว่าเฮ้ยนี่มันทศกัณฐ์นี่ว่าก็เลยเก็บมา ร้อนจะไปเอาไปจะมาทำวิธีมักปุ้ยเอาไม่เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวป้าอ้อยไปโกยใบก้ามปูมาก่อนที่มักไว้อะแล้วเดี๋ยวป้าอ้อยค่อยเตรียมอุปกรณ์ <laughs> ตอนเย็นๆโอ้โหตอนนี้ไม่ไหวเพื่อนๆ เดินไปมันเห็นดาวอะมันร้อนเนาะแก้แล้ว แล้วก็นี่ เนี่ยป้าจอม ป้าจอมว่าอันนี้คือ อืหยดเลือดนางพิมพ์เพื่อนๆหยดเลือดนางพิมพ์นี้ ก่อเป็นน้ำป้าอ้อยก็เอาออกจากไอ้นี้ตู้อบมินิ วันนั้นที่ค่ายไปแล้วนะจ๊ะล่วงลาดกับอะไรนะพญาราชพฤกษ์ <laughs> ที่เป็นฝอยๆเนี่ยฝอยแบบนี้เลยนะนี่คือการป้าจอมนะเดี๋ยวป้าอ้อยจะเอามาเปลี่ยนกระถางเพื่อนๆเปลี่ยนกระถางแล้วก็จะค่ายเพื่อนๆอย่างนี้แหละค่ายมันยกหัวยกลูกอย่างนี้แหละ เออเพื่อนๆใครซื้อบอนเขาก็อยากได้หัวได้อันนั้นที่จะมาปาดเอาทีละนั้นละนั้นอาจจะข้อไว้ต้นนึงเอาไว้ทำพันธุ์ก็แค่นั้นแหละที่เลือกก็ยกให้เพื่อนๆไปหมดเลย เมื่อวานเนี่ยไม่ได้ปาดไอ้นี้ไว้เลยให้เข้าไปนี่ อะไรวะ พญาราชพฤกษ์ให้น้องไปแล้วแพ็คส่งน้องไปแล้วลืมนึกไปเพื่อนๆงงงงก็เพราะงงปวดท้องนี้ยังไม่ให้ปวดเลยว่าค่อยยังช่วยยาฆ่าเชื้อก็หมดยันมาปวดอีกเดี๋ยวฟากไว้ตรงนี้ก็เดี๋ยวกองกระดุกกระดิกอีก นี่แหละนะจ๊ะนี่คือการป้าจอมนะอันนั้นคือหยดเลือดนางพิมพ์มันมันอ้าวมันมีหูใต้ใบเว้ย เพิ่งเห็นนี่ทำไมมันมีหูใต้ใบนี่ยศเลือดนางพิมพ์ป้าอ้อยเขียนชื่อนะป้าอ้อยไม่ได้ม้วนนะ ได้มาในหนามนี่มันมี นี่ติ่งนิดนิดนึงนี่เพิ่งจะเห็น พอป้าอ้อยไปเปรียบเทียบกับห้องสุวรรณแล้วมันไม่ใช่ห้องสุวรรณจริงๆเพื่อนๆเนี่ยมันคือยศเลือดนางพิมพ์จริงๆจ้ะ เออป้าอ้อยก็เออเดี๋ยววางก่อนเมียบค่อยๆก่อนค่อยๆเดี๋ยวกองกระดุกกระดิก ตอนนี้ป้าอ้อยก็ คิดว่าป้าอ้อยไอ้ที่ป้าจอมันนะที่ไส้ไว้มีพญาราชพฤกษ์มีล่วงล้านอะไรนะป้าอ้อยก็อ้อมหมดแล้วที่คุณพงคุณแพน ลืมเหมือนเพื่อนห้อยไว้นี่เนี่ยห้อยไว้ข้างบนคือ <laughs> ก้มมองจากข้างล่างเพื่อนๆคนเก๋นี่ป้าอ้อยอ่ะใบอะไรเขียวๆอ่ะนี่ ไปควักมาห้อยไว้ข้างบนลืมเพื่อนๆโอ้โหเราก็มาแด้เจ๊ๆเนี่ย มันจะเหี่ยวไหมล่ะของป้าอ้อยอะไรไม่รู้เลย ข้อดูชื่อก่อน ป๊าด อ๋อทั้งคู่จะเป็นเอกราช เอกราชมั้งคุณเพื่อนนี่ คุณเพื่อนเห็นปะ เอกราชกับ น่าจะเป็นงาวกวนอู เนี่ยเพื่อนๆเอกราชหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย กัดใบสีขาวๆปลายก็ไม่มีเพื่อนๆเอาละเอาละเริ่มแล้วป้าอ้อยเริ่มแล้วนี่เพื่อนๆแล้วก็มีต้นเดียวนะนี่บอนป้าจอมดูรากเพื่อนๆ เออเหอะแล้วน้ำแห้งแก๊กเลยในขั้นไม่มีลืม ตายดีไม่เหี่ยวนี่ต้นอะไรไม่รู้ใบแข็งตึ้งเลย ไม่ใช่จะเป็นเอกราชนี่เพื่อนๆเห็นปะใช่ปะ เอกราชยุทธหัตถีเอกราชโอ้เอกราชใช่มันจะซี่ข้าวถ้ายุทธหัตถีมันจะเป็นกระดูกดำๆนี่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ป้าอ้อยก็เออมันคืออะไร เห็นเขียวๆเดี๋ยวเอาใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวเย็นจะได้เอาออกได้ตั้งเอาตรงนี้จะได้ไม่ลืม อู้ป้าอ้อยก็นึกว่าป้าอ้อยเอาออกหมดแล้วจากตู้อบมินิแล้วป้าอ้อยก็เอาตู้อบมินิเนี่ยอบลูกบอนต่อแล้วก็ห้อยไปเลย <laughs> นี่นี่ก็ห้อยไปตรงเศร้าเนี่ยห้อยมาให้ทั่วไปละเพื่อนๆ ที่มันแคบเด้ ป้าอ้อยก็ห้อยของป้าอ้อยไปน้องเน่งน้องเน่งนี่เอาวางวันนี้นี่ต้นนึงนะเพื่อนๆห้อยอยู่คู่กันลืมยังไม่รู้เลยมันคือต้นอะไรนี่เขี้ยวอี้ อะไรก็ไม่รู้ ทำเองก็ไม่รู้จักดูจักดู ลืมมันเพื่อนอะไรวะ เดี๋ยว อุ๊ย อุ๊ยรูปร่างมันหกล้มอะไรอะ จะเขาอ่านชื่อก่อนอุ๊ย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  ผู้เพื่อนๆเป็นน้ำเลย มันคืออะไรอะ อุ๊ยเรือนราหุล โอ้ไอ้นี่ไง ไอ้อือ งอหมดเลยที่บอกว่าเป็นเรือนราหุล เออหลบเกี้ยวเสียงดังอีกพลาด เพื่อนๆ ที่ป้าอ้อยเอามาค่ายฟอร์มกอที่มันคู่กับหกลงข้าวอ่ะเนี่ยเพิ่งจะมีคุณป้าอยู่นครปฐมเอฟไปเมื่อเนี้ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย นี่แหละไอ้ต้นนี้แหละที่ป้าอ้อยเคยแบ่งเพื่อนๆไปในเรือนราหุล แต่ป้าอ้อยบอกว่ามันจะเป็นไอ้นี่ อ่านารายณ์เรืองภพที่มันจะมีหาบหาบสีชมพูนะเพื่อนๆดูงอแงดเลยดูลากเพื่อนๆนี่บอนป้าจอมนะจ๊ะหัวหูหัวทบานนี่เพื่อนๆเนี่ยมีต้นเดียวป้าอ้อยแบ่งให้เพื่อนๆไปจนหมดแหละที่ที่ได้ไปในนามเรือนราหุลนั่นแหละแล้วป้าอ้อยก็บอกว่าป้าอ้อยดูในเฟซ ในตำราใน YouTube อ่ะเขาบอกว่าไอเนี้ยคือนารายณ์เรืองภพเพื่อนๆถ้าเรือนราหุลมันก็จะกัดเปื้อๆเหมือนของป้าอ้อยอนุนะ พอป้าอ้อยได้มาซ่องย่างเป็นเรือนราหุล อันนี้ก็ป้าอ้อยก็เลยมาดูเออนารายณ์เรืองภพจริงมันจะเป็นซี่เขี้ยว แล้วมันจะกัดเปื้อๆเหมือนที่อืมป้าอ้อยเอามาเป็นกระถางนะ อาทิตย์ที่แล้วนี่แหละแต่คุณป้าที่นครปฐมอ่ะเขาเอาไปไอ้อย่างนี้เราก็ไม่ว่ากันหรอกแต่ป้าอ้อยก็เลยจดไว้เรือนราหุลน่ะนี่เพื่อนๆออกมาเป็นหน้าบอกว่าอะไรวะเขี้ยวๆได้แหละแล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เรือนราหุล แล้วอีกต้นนึงอะไรวะ เที่ยวก่อนป้าอ้อยข้อดูปลายก่อนมันเพิ่งจะงอเขี้ยวๆ อ๋ออันนี้หนุมานออกซึก ยางอันนี้เพิ่งแป้ม อุ้ยนางรักสด อุ้ยนางรักสดจะเน่าปะเนี่ยโอ้ไม่เน่าแข้ง ผู้นางรักสดเนี่ยจะเป็นหรือบ้าก็ไม่รู้เนี่ย ยางเพื่อนๆเพิ่งจะแป้ม นางรักสด จะเอาเก็บก่อนเดี๋ยวเย็นป้าอ้อยจะเอาเข้าออกเรือนราหุลเนี่ยพอก็เขาต้องออกเจอไอ้นี้แหละกับไอ้นั้นเอกราชเพื่อนๆนี้แหละเห็นป่ะตู้อบมินิเห็นไหม ฟังเหมือนเนี้ยสบายบลื้อนี่เพื่อนๆ ที่จะชวนลุงไปซื้อขั้นดีกว่ามาทำแบบนี้อีกกการลูกโป่ง เดี๋ยวพอนั้นป้าอ้อยจะมาเปลี่ยนกระถางอันนี้แล้วก็เอาเก็บไว้ยังเก้านี่โอ้โหสวยนะจ๊ะใครที่ได้ซ่อนหลังไปเนี่ยมันจะกัดซี่แบบนี้นะกัดซี่แบบนี้ นี่ป้าอ้อยจะบอกให้ฟัง แล้วก็วันนี้ป้าอ้อยก็เดี๋ยวจะมาค่ายบอนซี่ เนี่ยก่อนจะค่ายบอนซี่เดี๋ยวจะให้ดูก่อน อึ๊บ อึ๊บ นี่เดี๋ยวป้าอ้อยจะเล่าให้ฟังก่อน เราต้องมีสาระกันก่อนเนาะนี่นะจ๊ะเพื่อนๆบอนซี่ถ้าเราเลี้ยงไปนานๆนะเนาะเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกลูกแตกนอกขึ้นมาแบบนี้อันนี้คือหมักขวานหลังสั้นป้าอ้อยเอง แล้วบอนนอกตู้เนี่ยสารรูปเดี๋ยวดึงทิ้งเลยเพื่อนๆใบใบมันขี้เล่เนี่ยเข้าก็เกิดลูกอันนี้คือลูกเห็นป่ะเพื่อนๆอันนี้ยอดไม้อุ๊ยโยกค่อยๆโยกเนี่ย อันนี้คือหมักขวานหลังสั้นนี่มีหู้มีหู้ใต้ใบทั้งนั้นเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยให้ดูอันนี้คือต้นแม่ พอแก้ไปนะรูปร่างเขาก็จะเปลี่ยนไปอีตอนเด็กๆกันเนาะป้าอ้อยมีต้นนึงนะเลืออยู่ต้นนึงมันก็จะเคี้ยวเยอะเนาะเพื่อนๆเนี่ยพอแก้ตัวแก้ตัวลงเคี้ยวจะไม่ค่อยมีเลยนะจ๊ะเนี่ยมันคือหมักขวาน เนี่ยเป็นบอนโบราณป้าอ้อยก็ปากปลายไหวถึงได้จำได้แล้วก็มีเป่าบุญจิ้นอีกนะ แต่เป่าบุญจิ้นสีแดงจะอยู่ไหนวะ <laughs> ได้มันโผล่กันเพื่อนเนี่ยป้าอ้อยจะมาให้ดูเนี่ย แก้ตัวไปซี่เขี้ยวให้จอยมาขวานหลังสั้นเราต้องเลี้ยงให้มันแก้อันนี้แก้แล้วของป้าอ้อยนี่จะเป็นปีแล้ว นี่หมายค้ามปีป้าอ้อยแล้วของป้าอ้อยมีซ่องกระทั่งอยู่ตรงไหนวะ ตรงนู้นอีกกระถางนึงนึงไงนี่แหละห้าไม่เจอนี่แหละเพื่อนๆนี่เห็นปะ เลี้ยงบอนบอนไม่ได้ว่าจะยู่น้าเดิมๆนะจ๊ะพอแก้ตัวไปนี่ยังกับนินละเอกเลยเพื่อนๆเห็นปะแต่มีหูแต่นินละเอกไม่มีหูใต้ใบ แต่อันนี้เป็นหมักขวานหลังสั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะจ๊ะเพราะถ้าเลี้ยงแก้ตัวไปซี่เขี้ยวเขาไม่มีนะเนี่ยเขาสังเกตป้าอ้อยก็เพิ่งมาสังเกตนี่แหละ ป้าอ้อยไม่ใช่ว่านั้นนะนี่นี่เห็นปะนี่ใบไม้ออกมานี่ซี่เขี้ยวมีที่ไหนล่ะ เห็นป่ะ บอนนะซึ่งได้บอกว่าเลี้ยงได้อายุยิ่งแก่แล้วนี้เพื่อนๆ พญาพันหวัง พันไหมแล้วเนี่ย แล้วเลี้ยงไปเลือกคืบเนี่ย <laughs> อันนี้แม่นะเพื่อนแม่เขาป้าอ้อยนี่แหละ เลือกอยู่ต้นเดียวต้นลูกค่ายกินให้เพื่อนๆหมดแหละ นี่เลือดต้นแม่เนี่ยพญาพันหวังวันนี้มีมาจำได้เรื่องต้นนะจ๊ะนี่นี่คือพญาพันหวัง ที่แบบเราเลี้ยงอายุเยอะแล้วเนี่ยที่ป้าอ้อยต้องการเลี้ยงอายุเยอะๆป้าอ้อยก็อยากให้เพื่อนๆเห็นว่ามันแก้ตัวแล้วมันเป็นยังไงน้ำมันเปลี่ยนไปนะเพื่อนๆมันไม่ได้อยู่อย่างเดิมหรอกจ้ะ บ่อนยิ่งอายุเยอะน้ำมันก็จะเปลี่ยนไปเพื่อนๆเข้าใจนะจ๊ะเพื่อเดี๋ยวเพื่อนๆไปเจอตรงไหนเดี๋ยวไปเลี้ยงก็เข้าว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันคือใช้เนี่ยมาขวานเลี้ยงไปเลี้ยงมาซี่เขี้ยวให้จ้อย ป้าอ้อยก็ไม่รู้มันเป็นที่ป้าอ้อยอยู่ตรงแดดป่ะเพราะสแลนป้าอ้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แดดร้อนๆล้วนๆเลยนะที่เพื่อนๆเห็นภาพป้าอ้อยสวยๆคือแดด แดดเต็มร้อยจ้ะร้อนจริงๆอืมเนาะร้อนมากแหละป้าอ้อยก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นที่แดดที่อะไรหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้เอามาให้ดูแล้วดูพญาพันวังมันพันจริงๆนะจ๊ะมันพันทั้งวันเลย <laughs> พันงิกเลยเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆนี่คือพญาพันหวังแล้วก็มักขวานตอนแก่วันนี้เอามาให้ดูซ่องต้นก่อน แล้วก็จะมีอะไรที่แก้ๆมีในมันในมันก็มีนู่นอยู่หนูจะพูดแต่ในมันเลือดซ่องใบ แทบจะหยุบโจโฉมันไปสวรรค์แล้วนะยังไม่ได้เอาออกมาเลยโจโฉ แล้วก็จะมี อะไรว่าที่แก้ๆอีกเนาะ ไม่มีละพระราม ไม่ใช่ มีนายทองเม่น ไม่ใช่ ในจานนวดเคี้ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าอ้อยเอามาให้ดูเอามาดูว่าละต้นซ่องต้นเนาะว่าบอนซี่พอแก้แล้วรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นยังไง เอาละวันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยก็มาค่ายบอนซี่ต่อหมดเวลาแล้วโอ้โหวันนี้พูดมากพูดมาก มันไอ้นี้นะเพื่อนๆพูดมากมันก็ไอ้นี้เยอะ เวลาเยอะเดี๋ยวคลิปมันตัดอีกอ่ะแหละว่าจะหยิบปากกามาลืม เพื่อนๆอันนี้มีนามว่าอ่ะก็ดูก่อน อ่ารัตนาวดีเพื่อนๆรัตนาวดีต้นนี้ใครจะรับนี่ก้าซี่แดงสวยเป็ดเป้นะจ๊ะนี่ใส่ตังแม่นะตังแม่จริงๆนี่ซ่องร้อยสามสิบนะ ซ่องร้อยสามสิบรัตนาวดีจ้ะนี่เนาะต้นนี้เนาะ เอามาค่ายนี่เอามาค่ายเอามาค่าย แล้วเนี่ยในได้มาในนามปี้กินรีเลยจ้ะที่บอกเพื่อนๆแล้วก็เปรียบเทียบข้องป้าอ้อยให้ดูอ่ะเอาเอาไปทิ้งไว้ได้อีกแล้ว <laughs> นี่แหละนี่ปี้กินรีใครจะรับต้นนี้ร้อยห้าสิบบาทจ้าร้อยห้าสิบบาทแคปไว้นะเห็นบัดเพื่อนๆป้าอ้อยมองเห็นจอโทรศัพท์ป้าอ้อยนี่นะป้าอ้อยจะถือไว้ให้หนีเพื่อนๆจะได้แคปรูปเนาะ แล้วต่อไป อันนี้ไก่ไก่สมิงไก่สมิงแดงเพื่อนๆ ไก่สมิงแดงอ่าอ่ากอนี้มีซ่องต้นเพื่อนๆมันมีเปื้อเปื้อด้วยนะมันมีด่างเปื้อ ได้มาในนามไก่สมิงแดงนะจ๊ะมีซ่องต้นซ่องต้นกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทจ้า ไก่สมิงแดงซ่องร้อยบาท เดี๋ยวฉีดก็ไม่งั้นมันเคี่ยนไม่ไม่ติด นกก็ให้จกแจ๊กจกแจ๊กไอเอียงไม่มาก็นกกระรอด ให้วุ้นให้หวาย บ้านบอกอ้อยนกมั่งอะไรมั่งแมวมากกาไก่ไม่มี มีแต่นกกับไอ้นี่แหละอันนี้ก็คืองาวกวนอูเพื่อนๆงาวกวนอูใส่แม่พันธุ์เลยนะจ๊ะมีลูกน้อยที่คอแล้วนะเนี่ยมันขี้เล่ตรงไหนเพื่อนๆงาวกวนอูนี่มันก็ไม่ใช่ว่า จะมีทุกที่ทุกทิศหรอกนะจ๊ะงาวกวนอูใครจะรับต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทจ้ะงาวกวนอู ซ่องร้อยนะมีลูกแล้วนะแม่พันธุ์นะ ไม่ได้ลอกนะจ๊ะไม่ได้ลอก นี่ เห็นเห็นอยู่เดี๋ยวยกให้ดูไม่เดี๋ยวเช็ดก่อนโอ้มันเปียกมันเคี้ยนบ่ออกดิ ซ่องร้อยบาทจ้ะ ซ่องร้อยงาวกวนอูซ่องร้อยใส่แม่พันธุ์ใส่แม่พันธุ์อ้าวนี่ให้ดู แคปไว้ เลยเปล่าเนี่ยเลยนี่อันน่ะแคปไว้นะนี่มีลูกน้อยเห็นอย่าง งาวกวนอูเลี้ยงไปเถอะมันไม่ทิ้งใบงาวกวนอูเพื่อนๆอันนี้มีนามว่าคุณซี่วิชัยอ่ะจื้ยเขาป้าอ้อยเองแหละป้าอ้อยแยก คันจมูก เอ๊ะแล้วต้นแม่ป้าอ้อยอยู่ไหนวะ เอาเดี๋ยวนะซับซ้อนอีกแล้วเนี่ย มีมีอันนี้คุณซี่วิชัยจ้ะเพื่อนๆคุณซี่วิชัยนะไม่ใช่นางไม้อันเนี้ย คุณซี่วิชัยนี่เพื่อนๆคุณซี่วิชัยต้นนี้ใครจะรับก็ป้าอ้อยข้อที่ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวป้าอ้อยดูฟังฟังสาย ฟังสายฟังขว้า ฟังสายฟังขว้าเออใช่อันนี้อยู่ขว้า <laughs> ต้องดูปลายมันเพื่อนๆแล้วก็ดูกระดูกให้แน่เออเนี่ยคุณซี่วิชัยไม่ผิดคุณซี่วิชัยต้นนี้ต้นแม่พันธุ์นะ เลี้ยงมานานแล้วเพื่อนๆหกเดือนแล้วมั้งห้าหกเดือนแล้วเพื่อนๆเนี่ยคุณซี่วิชัยต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทเหมือนกันเพื่อนๆ ข้องป้าอ้อยเองนี่แหละ ที่แยกก็ไข่ไว้เนาะสร้างตั้งแต่ปีกายที่เข้าเอาหัวไปหมดเลยป้าอ้อยก็เอานอเข้ามาต้นนึงอะ นั่นแหละเลี้ยงมาสี่ห้าเดือนหกเดือนนี่แหละ สี่เดือนอะห้าเดือน ประมาณนั้นซ่องร้อย คุณซี่วิชัยนะจ๊ะไม่ใช่นางไม้นะ อันนี้ไม่ใช่นางไม้จริงๆคุณซี่วิชัยนางไม้ก็มีนะใบมันเหี่ยวเลยไม่เอามาเพื่อนๆต่อไป ต่อไปลูกไม้นี่ลูกไม้ใบห่อใบซี่ส้มๆนะ ใบเขาซี่ส้มนะนี่ซี่ส้มๆขาวๆนะจ๊ะไม่ใช่ซี่ชมพูนี่เห็นไหมแต่ใบเขาม้วนเท่านั้นเองนี่เห็นปะ ซี่โอรสเพื่อนๆซี่โอรสนั่นแหละอือหือสองร้อยยี่สิบจะใส่แม่พันธุ์เลยนะอันนี้ลูกไม้นะลูกไม้ใบห่อใครจะรับก็บอกมาลูกไม้ใบห่อ แคปหน้าจอไว้เนาะเดี๋ยว อึ๊บโอ้ ต้นนี้มีนามว่าแล่มทองเพื่อนๆแล่มทองบอนกาบนะจ๊ะนี่บอนเก้าด้วยแล้วก็เป็นบอนกาบแล่มทองบอนกาบหรือบอนมีแข้งอ่ะ มันเหมือนผักกาดเนี่ยเพื่อนๆก็ดูรูปร่างเอา สวยนะจ๊ะเขาจะกัดซี่มันหกล่องเลย เห็นป่ะแต่แก้เหรอจะกัดยังไงไม่รู้นะเพื่อนๆเออแต่ตอนนี้มันหกล่องมากเลยสวยด้วยนี่ ใบเป็นถ้วยเลยมันขอบฟีคับมาอ่ะนี่ให้ดูนี่เห็นป่ะ แล่มทองไม่ได้มีเยอะไม่ได้มีนั้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าอ้อยจะค่ายแค่วันนี้นะไอ้แล่มทองเนี่ยถ้าไม่มีใครเอาป้าอ้อยจะเลี้ยงเองแหละป้าอ้อยว่ามันสวยดีแป้กดีนะจ๊ะนี่แล่มทองต้นนี้ใครจะเอาก็สองร้อยบาทจ้ะ เดี๋ยวลบก็ สองร้อยสองร้อย โอ้โหร้อนหิ้วน้ำเลยเนี่ยเพื่อนๆหิ้วน้ำ คอแห้ง เป็นคนพูดมากเลยเลยคอแห้งสองร้อยนะจ๊ะใครที่เขามาดูก็เอฟด้วยนะพรุ่งนี้ก็จะได้มีไอ้นี้เพื่อนๆจะได้มีแพ็คบอล เพราะว่าไม่ได้เย็บผ้าแหละ มันไม่ไหวเพื่อนๆมันไม่ทันป้าอ้อยไม่งั้นป้าอ้อยรีบโหเหมือนจะเหนื่อยเมื่อยไปหมดเลยเหนือตัว โอ้โหแบบนั่นแหละก็เลยพักเย็บผ้าก่อนแต่เย็บพวกเศษผ้าเศษอะไรนะเย็บผ้าห่มผ้าห่มมันได้เย็บเศษเดี๋ยวจะมาค่าย <laughs> ค่ายคูกับบอนซี่เนี่ยเอาทุกอย่างแล้วที่ได้ต่างเพื่อนๆชีวิตต้องดิ้นรนนางกิลินีจ้ะ นางกิลินีมีซ้ำต้นในหนึ่งกระถาง อันนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยสามสิบบาทจะนางกิลินีเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสจ้ะ ป้าอ้อยมีนางกิมิทาเทวีด้วยนะแต่อย่างเดี๋ยวรอทำจำนวนก้อน รอมันแจ้ก้อนจ้ะนี่นะนี่นางกิลินีฟอร์มกอนะจ๊ะมีซ้ำต้นจริงค่ายถึงต้นไหนแล้วอะ แคปไว้เนาะอ้าวโอ้อันนี้ พระยาพันวังเพื่อนๆพระยาพันวัง ป้าอ้อยน่ะไม่มั่นใจเลยว่าเป็นพญาพันวังหรือไก่ทอง เพื่อนๆกระดูก มันไม่เหมือนของป้าอ้อยนะอันนี้ป้าอ้อยหลับมาเพื่อนๆเอาที่หลับได้นะถ้าไม่พญาพันวังก็ไก่ทองนะเพื่อนๆนั่นแหละ <laughs> เออ เพื่อนๆเอาไปนะนะป้าอ้อยไม่มั่นใจ ดูกระดูกเลยมันมันเหมือนไก่ทองเทเลย เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกนะจ๊ะนี่นะต้นนี้ใครจะรับหุยใจแม่พันธุ์นะจ๊ะต้นเนี้ยข้อแผงหน่อยนะข้อสองร้อยสามสิบ อ่านี่นะแต่บอกว่าจะเขียนไปพญาพันวังนะจ๊ะ นะพญาพันวังสองร้อยสามสิบถ้าไม่ใช่พญาพันวังก็คือไก่ทองเพื่อนๆนั่นแหละเออ ป้าอ้อยได้รับรับมาในนามพญาพันวัง ถ้าป้าอ้อยมองข้างป้าอ้อยมันเหมือนกันนะ มันคนละซี่ ไม่รู้สินั่นแหละเพื่อนๆอ่านตามนั้นแหละ พระยาพันวัง อันนี้แม่พันธุ์เลยนะจ๊ะสองร้อยสามสิบป้าอ้อยข้อสองร้อยสามสิบ รับมาในนามนี้ ต่อไป ต่อไปอันนี้ไงที่เมื่อนไอ้นั้นอะเมื่อนอะไรล่ะเมื่อกี้เนี้ย มัคควานเพื่อนๆ อันนี้มีนามว่าสักกะนิมิตนี่การแดงอย่างนี้นะจ๊ะอันนี้คือสักกะนิมิตนะไม่ใช่มัคควานนะจ๊ะ สักกะนิมิตนี่ใครจะรับต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทนี่สักกะนิมิตนี่เป็นสายตั้งแม่เหรอจ๊ะนี่ใบใหญ่นะจ๊ะ ใบใหญ่ใบสวยแดงมันมีทั้งหมดห้าหกใบแล้วป้าอ้อยดึงทิ้งไม่มีหู้สักกะนิมิตไม่มีหู้จ้ะ นี่เนาะ ต่อไป ต่อไปอันนี้มีนามว่าพระยาฟ้ารั่ว พระยาพานทอง พระยาพานทองต้นนี้ใครจะรับก็อยู่ที่สองร้อยบาทจ้ะเพื่อนๆพระยาพานทองนี่ต้นใหญ่ใบสวย ใส่แม่พันธุ์ได้เลยเพื่อนๆนี่ ใส่ตั้งแม่ อันนี้มันเปียกน้ำสองร้อยบาทจ้ะเมื่อกี้บอกอะไรนะพระยาพานทองนะ ซับซ้อนจริงๆเลย พระยาพานทองเอ้านี่เอาหนุมานมาได้ไงเนี่ย พระยา พานทอง อันนี้สองร้อยยี่สิบเพื่อนๆใช่ป่าวะ ค่ายเองนี่นะลืมหรือสองร้อยเมื่อกี้สองร้อยอะ ไม่อันนี้ข้องป้าอ้อยเองนะ ใครซื้อข้องป้าอ้อยไปเนี่ยแข็งแรงรับรองสวยใหญ่ ข้องป้าอ้อยก็เลือกจากนั้นแหละที่เพื่อนๆไม่เอฟแล้วก็เลี้ยงมานั่นแหละพอมันใหญ่ก็มาค่ายไม่เพื่อนๆ อุ๊ยอันนี้เอามาตั้งได้ไงในนี้เนี่ย ไส้ลืมลืมก็ค่ายมัวเมียไปเลยดีกว่ามั้ง <laughs> อันนี้มีนาว่าหนุมานนะฟอร์มกอของป้าอ้อยอะ มีคนรับไหมอะเนี่ยฟอร์มกอ หู้เน้นๆแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่ป้าอ้อยว่าจะมาเปลี่ยนกระถางไม่ได้เปลี่ยนเพื่อนๆหู้เน้นๆแบบนี้เลย หนุมาน ขัดสมาธิเนาะอันนี้น่าจะเป็นขัดสมาธิ เนี่ยเห็นหู้ปะป้าอ้อยตะแคงหู้ให้ดูนี่นะจะมีทุกใบ หนุมานฟอร์มกอกอนี้นี่ให้ดูนี่ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่สองร้อยยี่สิบบาทไม่ได้เราต้องมียี่สิบด้วยเพื่อนๆมีเป็นน้ำให้ดู <coughs> ให้เปล่า <coughs> เพื่อนๆไปเลี้ยงเอาเองเนี่ยสวยขนาดนี้ข้อสองร้อยยี่สิบก็แล้วกัน หนุมาน ไม่ใช่อมนะอันนี้คัดสมาธิ เพื่อนๆ หนุมานคัดสมาธิป้าอ้อยเคียงคัดสมาธินะ คัดสมาธิหนุมานป้าอ้อยเยอะแต่ก็จะค่าอยู่แค่กอนี้แหละ สองร้อยสามสิบจ้า ขัดสมาธิขัดสมาธินี่ขัดสมาธิใครจะรับแคปมาแคปมาฟอร์มกอนะ ถึงต้นจะเล็กแต่นี้แต่นี้นี่ฝีมือป้าอ้อยเองซี่สวยเห็นไหมจัดจานในยานนี้เดี๋ยวก่อน อึ๊บ โอ้ว่าโถม มันไม่ใช่ อันนี้ อันนี้เป็นนางยักษ์ตีชฎาเพื่อนๆลูก ลูกยักษ์ อุ้ย มีหัว อุ้ย <laughs> คำไม่ได้ ต้นมันเตี้ยมันเพิ่งจะโผล่มาเพื่อนๆมันยุบแล้วมันเพิ่งจะโผล่ เอามาเดี๋ยวป้าอ้อยคำให้ ลูกยักษ์ตีชฎานะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ใครจะรับลูกยักษ์ตีชฎาต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทไม้แม่พันธุ์นะไม้แยกนอแยกนอมีหัว ป้าอ้อยเหลียงเคี้ยวเคี้ยวแบ่งให้มันเหลียงสีชมพู <laughs> บอกให้ไม่เข้าใจ มันยังแก้ไม่จัดนะถ้าแก้จัดใบมันจะโหเป็นสีชมพูไส้แล้วใบมันก็จะงิก ใช่เพราะนี่บอนยังอายุน้อยเพื่อนๆมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็จะเมื่อนในพวกมาขวานนั่นแหละเพราะแบงค์มันเลี้ยงมาตั้งสองปีแล้วเนาะ ใบมันจะงิกเหมือนไอ้นั้นอะ เดี๋ยวเมื่อกี้บอยบอกกี่บาทอะ อ้าวมีตรงนี้แล้ว ลูกยักษ์ตีชฎาอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทไม้แยกนอกไม้มีหัวนะจ๊ะซ่องร้อย นี่ มีหัวใหญ่นะป้าอ้อยค่ายไปแล้วซ่องร้อยห้าสิบบาท อันนี้หัวไม่ใหญ่เท่าไรแต่มีหัวแน่นอน ต่อไปต้นนี้ไม่ได้ค่ายเลย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ นี่ ต้นนี้มีนามว่าทองสำริดเพื่อนๆทองสำริดนี่ ใครจะรับทองสำริดต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยวันนั้นค่ายเท่าไหร่ซ่องร้อยหกสิบ วันนี้ข้อที่ซ่องร้อยสี่สิบบาทกันแล้วกันจะทองสำริด เป็นไม้มีหัวแล้วจ้ะเพื่อนๆไม้มีหัวแล้วเนี่ย โคนใหญ่ขนาดนี้แหละ ซ่องร้อยสี่สิบบาทจ้ะทองสำริด โอ้โหร้อน ทองสำริดซ่องร้อยสี่อุ้ย ก็ยิ่งจะเปียกหนามจะมันล้นอีก ซ่องร้อยสี่สิบ ป้าอ้อยยังห้าประกาศน้ำเงินของป้าอ้อยอันไหนไม่เจอเลย อันนี้มันหมดไฟเลย สร้างร้อยสี่สิบนะจ๊ะทองสำริดเพื่อนๆมันสวยนะ ตัวจริงนี่สวยมากเลยนะจ๊ะตรงหู้ใบเขาก็จะมีเป็นอืมแบบข้าวๆนะ เพื่อนๆใบเขาจะห่อขึ้นน้อยๆนะจ๊ะทองสำริด ต่อไป อุ๊ย ต่อไปก็จะเป็นต้นมะหวานนี่แหละจ้ะนี่มีทศกัณฐ์นี่ทศกัณฐ์ แล้วก็จะมีอื้อมัคควานลังสั้นมีมัคควาน นี่ก็มีทศกัณฐ์แล้วก็มีอินทรชิตหน้าทองเดี๋ยววันนี้ถ้าค่ายไม่ได้นะอินทรชิตป้าอ้อยเก็บ ป้าอ้อยไม่หลดนะจ๊ะ เนี่ยอินทรชิตหน้าทองค่ายอยู่ซ่องร้อยแปดสิบก็จะซ่องร้อยแปดสิบเนาะ เออค่ายอยู่เท่าไหร่วะ สามร้อยเออป้าอ้อยจะไม่ลดจ้ะ เพราะว่าอืมลดไม่ได้เพราะว่าป้าอ้อยค่ายถูกมาตั้งแต่แรกแล้วอันเนี้ย ลดไม่ได้สามร้อยบาทจ้ะอินทรชิตหน้าทองฟอร์มกอเพื่อนๆเป็นบอนสวย เอาละวันนี้ป้าอ้อยก็มีมาค่ายเท่านี้เนาะมีมาขวานแล้วก็มีไมตรีอีกนะจ๊ะ ใครอยากได้ต้นไหนก็ทักป้าอ้อยมาป้าอ้อยก็มีบางทีก็ยังไม่ได้เอาขึ้นมาก็มี นั่นแหละ ชอบต้นไหนก็ก็ทักป้าอ้อยได้ วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆการทำบอนฟอร์มกอบอนป้าจอมแล้วใส่ตู้มินิเนาะแล้วก็บอนซี่ที่แบบว่าเราแบบทิ้งเข้าไปอะไรเข้าไปเนี่ยเขาไม่ตายหรอกเขาโผล่ขึ้นมาไหมนี่เพื่อนๆเขาอยู่หัวไปแล้วเขาก็โผล่ขึ้นมานี่เขาก็จะมีชีวิตยังสวยรุ่ แล้วนี่อายุแก่ยังไงใช่ไหมซึ่งเขาจะอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมเข้ากับกัดซี่บอนซี่เนี่ย มันมีความสวยงามให้เราดูได้ตลอดเวลานี่เห็นป่ะเพื่อนๆนี่อันนี้คือหยดเลือดนางพิมพ์เดี๋ยวป้าอ้อยจะมาเปลี่ยนกระถางเพื่อนๆนี่นอเป็นน้ำนี้นะ สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขเลยจ้ะคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆอย่างเลยเพื่อนๆถ้าป้าอ้อยผิดพลาดพังพลาดไปพูดผิดแนะนำผิดก็ขอโทษนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าป้าอ้อยขอขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกคนฝากเพื่อนใหม่ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า